ศูนย์หกสอง
ใช่
ศูนย์หกสี่
เออ
ทีนี้แม่ทีนี้แม่แม่ก็ตัดเอาอ่ะ
อ่า
คือเลขท้ายสองตัวศูนย์หกหกสี่หกสอง
โอ้
หกสอง
เออ
มัน มันนะมันไปได้เลขหกสอง ตัว
เออ
เลยหกหกสอง
โอ้
เข้าเต็มเต็มเลย
<laughs> ป้าตัวแม่สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะ อ่าเป็นยังไงบ้างครับผม หลังจากแนวทางรัฐบาลไทยออกไปครับผมเนาะสำหรับแนวทางแม่พรเข้าศูนย์หกเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่านับจนหลงแล้วพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าเขาจักงวดซ้อนแล้วสิบเจ็ด สิบแปดงวดได้ยินว่าสั่นละพี่น้องเนาะเอางวดที่ผ่านมาครับนี่ครับผม ศูนย์หกสอง ศูนย์หกสี่ครับ เนาะวงกลมให้ศูนย์หกสี่ครับผมถ้าตัดได้ เนาะถ้าตัดเล่นก็จะได้เป็นศูนย์หก อ่ามาพี่น้องเนาะเขาคุณแม่เขาวิ่นอีกแล้วพี่น้องเนาะ เอาตองหมดเลยสำหรับวันที่สิบหกที่จะถึงนี่ จะเป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
จ้า
โอ้ เขาอีกแล้วแม่เขาอีกแล้ว
ของแม่น่ะ
ฮะ
ของแม่ของแม่ได้ศูนย์หก
อ่า
แล้วก็ได้ เลขไพ่ หกหกสอง
โอ้
แล้วก็ได้ เลขหน้า แปดสองหก
ฮะ
เลขหน้า แปดสองหก
สามตัวหน้า
ได้เลขท้ายสอง ได้เลขท้ายสองตัวสองไอ้ศูนย์หก
เลขล่างสองตัวได้ศูนย์หก
จ้า
อ่าแล้วก็เลขท้ายสามตัว
ได้เลขท้ายสามตัว หกหกสอง
หกหกสองอีก
หกหกสอง
อ่าแล้วก็ได้เลขหน้าสามตัวอีก
ฮัลโหล
ใช่ไหมแม่ใช่ไหม
ใช่
สามตัวหน้าสามตัวท้ายแล้วก็สองตัวล่างด้วย
จ้า
ป๊าดตัวพี่น้อง
ก็แม่ให้ ก็ที่แม่ให้ไปน่ะ
อ่ะ
ศูนย์หกสอง
ใช่
ศูนย์หกสี่
เออ
ทีนี้แม่ทีนี้แม่แม่ก็ตัดเอาอ่ะ
อ่ะ
คือเลขท้ายสองตัว ศูนย์หก หกสี่หกสอง
โอ้
หกสอง
เออ
มัน มันนะมันไปได้เลขหกสอง ตัว
เออ
เลยหกหกสอง
โอ้
เข้าเต็มเต็มเลย
<laughs> ป้าตัวแม่ที่โพดที่โพดแท้ ฮะ
แม่
เออ
แม่พยายามบอกว่าให้พี่ให้น้องอ่ะ ตามดูเด้อ
เออ
ตามดู
โอ้
ต้องมาแน่นอนตัดเอานะ
งวดที่เท่าไหร่แม่งวดที่เท่าไหร่
ยี่สิบเต็ม เต็มแล้วค่ะ
งวดที่
ยี่สิบเต็มเต็มแล้ว
เออ
ยี่สิบเต็มเต็ม
โอ้ยี่สิบยี่สิบงวดแล้ว
แล้ว จ้า
ป้าพี่น้องรางวัลที่หาก็ได้มาแล้ว
จ้า
อ่ารางวัลเลขท้ายก็ได้
อ่า งวดเดี๋ยว งวดนี้แม่คำนวณแล้วนะ
โอ้ นวลก่อนเลยแม่นบ่แม่
จ้าจ้า
อ่างวดก่อนหน้านั้นก็ได้แปดห้าล่างเต็มเต็มงวดนี้ก็ได้ศูนย์หกเต็มเต็ม
เอา ค่ะเอาบนบนสามหาง ล่างสามหางนะ
โอ้พี่น้องผู้ใดมีโชคมีหมานกับแม่พรบ่เนาะ อ่าฟังเดี๋ยวแม่พรเป็นไงเนาะ โอ้ถ้าติดตามแม่พรนี่ได้โชคตลอดต้นนี่แม่ เออ
ก็ไม่บอกแล้วเนี่ยเออ อย่าพยายามเลื่อนผ่าน
เอออย่า
ให้ ตัดเอา
<laughs> ให้อย่าเลื่อนผ่านเด็ดขาดนะแม่เนาะ
จ้า
แปดหาก็เข้าตรงๆเนาะแม่เนาะแปดหาเนาะงวดก่อนเนาะ
จ้า
อ่า
มัน มัน มันไม่มารางวัลที่หนึ่งมันก็มาเลขเลขท้ายสองตัวหรือว่าเลข
อ่า อ่า
ท้ายสามตัวมันมา
อ้าวเราก็หวังแค่นั้นล่ะแม่รางวัลที่หนึ่งมันเอื้อมไม่ถึงเอื้อมถึงยาก
อันนี้ไม่ได้เลขหน้าสองใบ
อ่า
ได้เลขท้ายสองตัวสองใบ
โอ้
แล้วก็ได้ เลขท้ายสามตัวสองใบ
อ่า โอ้ อย่างละสองชุดสองชุดเลยตัวนี้ ว้าวตัว
แม่ดีใจแท้ว่าว้า ตัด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 
เออ
คือได้อย่างนี้เนาะ
<laughs> เอารางวัลที่หนึ่งมีโอกาสแม่รางวัลที่ห้าก็ได้มาแล้วเนาะ
ศูนย์หกเต็มเต็ม
โอ้
เลข เลขท้ายสอง ตัวน่ะ
เออเออ โอ้ ดีใจนะคุณแม่ดีใจนะคุณแม่
อ่า แม่ให้นะ
อ่า
สองงวดนะ
ครับ
สองห้าหก
อ๋อพี่น้องใครที่รอแม่พรครับผมงวดนี้อย่าเลื่อนผ่านเตือนแล้วนะพรว่า
สองห้าเจ็ด
อ่า ตัวไหนนะแม่
สองห้าสองห้าหกสองห้าเจ็ด
อ่ะ สองห้า หก สองห้าเจ็ด
สองห้าแปด
อ่าสองห้าแปด
อ่า แล้วก็ อันนี้สูตรสองนะไม่ลองเอาสูตรสองไปนะเพราะเพราะว่าสูตรสองงวดก่อนยายไม่ไม่ไม่ได้ส่งไงมันออก
อ่า เอาตัวที่เน้นๆเลยแม่เอาตัวที่คัดสรรสุดๆเลยงบน้อยห้ามพลาดเลย
หนึ่งสอง
อ่าสองตัวบ่แม่
จ้าแล้วก็สี่ห้า
หนึ่งสอง
สี่ห้า
สี่ห้า
แล้วก็หกหกแปด
อ่า
ส่วนเลขสามส่วนเลขสามตัวก็ให้พี่น้องตัดเอาเด้อ
อ่ะ
ตัดเอาตัดเอาสองห้า
อ่ะ
หรือห้าหกอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อสองตัวก็จะมีสองห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
แต่แต่
นี่เหรอแม่
แต่อันที่ไม่ให้หนึ่งสองกับสี่ห้านี้เอาล่าง
โอ้
ล่างอย่างเดียวนะ
โอ้หนึ่งสองกับสี่ห้าคือล่างอย่างเดียว
แต่หนึ่งหนึ่งสองสี่ห้าก็หกแปดนี่ล่างอย่างเดียว
อ่ะ เน้นล่างโดยเฉพาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
โอ้
สองห้าหกสองห้าเจ็ดสองห้าแปดนี่เลขบนนะ
อันเน้นไปที่บน
จ้ะ
โอ้แม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
แม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษแม่ชอบสองห้าหก
โอ้ตัดเอาเนาะแม่เนาะ
สองห้าหกก็สี่ห้าแม่ชอบแม่ชอบเป็นพิเศษ
อ่าสี่ห้าก็สองตัวล่าง
แต่ห้าห้าเจ็ดนี้ยังไม่มาสักทีนะ
อ่าอ่า
ระวังระวัง
โอ้ตามมาหลายงวดแล้ว
ระวังห้า
อ่า
เจ็ด
อ
เจ็ดื
ม
มีสองห้าหก
อืม
ห้าห้าเจ็ดนี่ให้เป็นรองบุญแล้วแล้วกันเนาะ
อ่า
จ้าจ้า
ห้าเจ็ดห้าแปดสองตัว
จ้าลงแล้วลงคลิปให้แม่เห็นด้วยเด้อ
อ่าครับผมครับผม
จ้างวดนี้ยังไงก็ให้พี่น้องมันหมานด้วยเด้อ
อ่าให้ถูกกันงวดที่ยี่สิบเอ็ดบ่แม่
ยี่สิบเต็มเต็มแล้วยี่สิบ
อ่ะ
อันนี้จะเข้ายี่สิบเอ็ด
เอาถ้ามางวดนี้งวดที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องฟังบ่ผิดคุณแม่เข่าเต็มเต็มเข่าหอดรางวัลที่ห้าเข่าหอดสามตัวหน้าสามตัวท้ายเข่าสองตัวล่างโอ้หลายงวดแล้วเนาะแม่เนาะเต็มเต็มเลย
ยี่สิบ
อ่ะ
เต็มเต็มแล้ว
เอางวดนี้งวดที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องการันตีได้พี่น้องเนาะ
จ้า
อ้าวยี่สิบเอ็ดครับผมงวดที่ยี่สิบเอ็ดอ้าวพี่น้องอ่า
ถ้าว่าถ้าว่า ถ้าว่าจะมีเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยว
อ่ะจะ
เดี๋ยวแม่จะให้เป็นโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งด้วยว่ามันจะได้มากลุ่ม
ครับผม
กลุ่มกันไหม
อ่าเพราะว่าชุดต่องวดเนาะแม่เนาะชุดนี้
อันนี้คือแม่อยากส่งก่อน
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไปโกงกับคนอื่นเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะว่าเราเอาเลขของเขามาออก
<laughs> อ่าอ่า
อันนี้ พอเลขออกแม่คำนวณเลยนะ
ครับผม
อันนี้แม่เอาสูตรสองนะ
อืม
สูตรสองกับสูตรหนึ่งนี่มันเหมือนกันเลย
โอ้ อ่าอ่า
มันเนี่ย ทีนี้มันจะไปชนกันกับสูตรสองไอ้สูตรแรกอ่ะ
โอ้
สี่ห้า สี่ห้ากับหนึ่งสองมัน
มันชนกันบ่แม่
มัน กันสูตรหนึ่งเลย
โอ้ อืม
ก็เลย เลขล่างแม่ก็เลยได้หนึ่งสองก็สี่ห้าก็หกแปดนี่นี่เนี่ย
อ่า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  อ่าพี่น้องปล่อยด่วนก่อนใครอ่า ไม่ต้องเอ่อไม่ได้ก๊อปใครเพิ่นว่า
ตรงก่อนเพราะว่า ใช่ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกอ่ะ หนึ่งหนึ่งหก มันก็ไปออกเลขหน้านะ
เหรอ
หนึ่งหนึ่งหกนะมันก็ไปออกเลขหน้านะแต่หนึ่งหนึ่งหกนั้นหาไม่ได้นะ
โอ้แม่หาไม่ได้
แต่มันไปได้แต่สองหก เลขหน้า
<laughs> เออมันก็เลยถูกซ้ำ
โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
วันนี้แม่
เออ อืม
มั่นใจ ยังไงก็มาเลขชุดนี้อ่ะ
อ่า
ใครเพื่อเป็นหนี้ขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสินเขาก็แล้วกัน
อ่าอ่าโอ้พี่น้องเนาะใครที่ตามคุณแม่เนาะขอให้ปลดหนี้ปลดสินคุณแม่ถือว่าตลอดพี่น้องแป๊ดโทษบ่น่าเชื่อเนาะอ่าเรียกมีหน่อยๆครับให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยแม่
อ่า อืม
ใครถูกใครจะไม่ให้ไม่อะไรแม่ก็ไม่ว่าแต่
อ่า อ่าอ่า
พี่น้องดูลูกจะ แยก
อืม
แยกเพื่อ
แยกเอาเนาะแม่เนาะแยกตัดเอาเนาะ
ก่อนแม่แม่ก็แยกแม่แยกแม่แยกเอาอืมศูนย์หกนี่แม่แม่แยกซื้อ ต่างหาก
อ่าอ่าอ่า
หกสองแม่ก็ไปหา
อ่า
ทีนี้มันก็ได้หกหกสอง ไป
<laughs>
แล้ว
อืม อืม
แล้วทีนี้ไปได้เลขหน้าอีกแปดสองหกโอ้
โอ้
ยกระโดดมัวบ้านนู่นแล้ว
<laughs> ร้องลั่นบ้านเลยบ่แม่
จ้าจ้าโอ้ดี้
โอ เอาตามนั้นครับผมเนาะ
ขอบคุณมากนะ
อ่า
ขอให้หมานกันแล้วกันลูก
อ่าขอให้เฮงๆปังๆครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
อ่าโศกๆมันๆครับผมอ่าพี่น้องเนาะตามนั้นครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านสรุปของแม่พรครับผมเนาะอย่าเลื่อนผ่านเนาะถ้าอยากมีโชคอย่าเลื่อนผ่านเพิ่นว่า นะ อ่าสุดสามตัวสองตัวบ่หลายพี่น้องให้แล้วให้เลยครับมีแค่นี้ครับผม เนาะ เอา มักกะจัดคัดกับพานทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มหาเฮงพาม่วนสวัสดีครับ